สวัสดีค่ะ คุณชยานันท์นะคะ จาก Passioneto นะคะ วันนี้เราจะมาตรวจจี้ Dancing ตัวนี้ให้นะคะ เริ่มต้นจะขออนุญาตอธิบายเครื่องตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตรวจเขาจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนจากแสงสีเขียวเป็นสีเหลืองเนี่ยจะแปลว่าตรวจโดนโลหะ แล้วถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ แล้วมีเสียงดังตามเนี่ยจะแปลว่าเป็นโมอิสโมซัมไนที่คือตัวเพชรที่ปลอมที่เหมือนสุดตอนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแสงสีแดงเป็นว่าเป็นไพลินทับทิมพวก Precious Stone ทั้งหมด ถ้าเป็นแสงสีน้ำเงินแปลว่าเพชรแท้นะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะจิ้มให้ทีละเม็ดเลยนะคะ นี่นะคะ เม็ดใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ถามว่าเครื่องตัวนี้มีความแม่นยำเยอะไหม ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ประมาณ 90% ได้ แต่ถามว่าเนี่ยอย่างเงี้ยกรณีเนี้ยจะโดนเตยหรือไข่ปลา แต่ถ้าจิ้มเพชรแท้แล้วมีแสงสีเขียวขึ้นมาเนี่ย จะเกิดจากว่ามันมีคราบน้ำมันที่เราจับ หรือบางทีเนี่ยเหมือนกับ จิ้มไปแล้วไม่ตรงเหลี่ยมเพชรจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็นแสงสีเขียวขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเพชรแท้เนี่ยส่วนใหญ่เราจิ้มครั้งหนึ่งเป็นเขียว ครั้งที่2อาจจะเป็นเขียวได้ แต่ครั้งที่3เนี่ยจะเป็นน้ำเงินสลับกันไปอย่างเงี้ยประมาณ 50% ส่วนใหญ่จะเพชรแท้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโมอิสโมซัมไนท์เนี่ย จิ้มเข้าไปเนี่ยมัน10ครั้งเนี่ยจะเขียวไปสัก9เลย เดี๋ยวหลังวิดีโอเนี้ยจะมีการเปรียบเทียบโมอิสโมซัมไนท์กับเพชรแท้ให้ดูนะคะ อันนี้น้องเขาตรวจ เพชรให้ก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือโมอิสโมซัมไนท์นะคะ เม็ดเล็กนิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 จะเห็นเลยว่ามันจะขึ้นสีเขียวมากกว่านะคะ อันนี้เป็น CZ ที่ใช้กับงานเงินนะคะ จะเห็นเลยว่าน้องเขาจิ้มหมดหัวทองแดงแล้วยังไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรนะคะ อันนี้ ค่ะ เดี๋ยวก็จะจิ้มโลหะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแสงสีส้ม อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ในการตรวจเพชรแล้วนะคะ ยังไงต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้วางใจ Passioneto นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ขออนุญาตแนะนำค่ะ ตรงนี้ จะเป็นตัวล็อกข้อสร้อย ที่ค่อนข้างเนียบมากนี่นะคะ น้องกำลังพยายามจัดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นตุ่มกลมๆนะคะ ถ้าดึงให้ตึงแล้วนะคะ จะเลื่อนปรับไซส์ได้เนี่ยค่ะ จะเห็นเลยว่าขยับ นะคะ เรียบร้อย อันนี้สามารถปรับไซส์สร้อยได้เป็น ไม่จำกัดความสั้นความยาวเลยนะคะ แล้วก็เป็นตุ่มปรับค่อนข้างดี ดึงให้ตึงนะคะ แล้วถึงจะเลื่อนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่ขยับเลยนะคะ เรื่องข้อสร้อยตรงนี้ ค่ะ ยังไงต้องขอบคุณมากจริงๆที่ให้เราได้ บริการนะคะ อันนี้น้องเขากำลัง packing ให้อยู่นะคะ สักครู่นะคะ Dancing ตอนนี้กำลังฮิตเลยที่ต่างประเทศอะค่ะ แต่คนไทยเราจะยังไม่ค่อยเห็น และเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าเนี่ยคุณ ชนะนันท์เนี่ยได้ลอง ชนานันท์เข้าค่ะ ได้ลองใส่ดูนะคะ จะทราบเลยว่า มันจะวูบวาบมาก เพราะมันดิ้นตลอด ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ที่เขาเรียกว่า Dancing Diamond นี่ คนคิดศัพท์ก็เก่งนะคะ มันแดนจริงๆ อันนี้ถุงที่เราใช้จะเป็นด้านหน้าเป็นถุงพลาสติกนะคะ ด้านหลังเป็นถุงฟอยล์ ซึ่งมันจะเป็นถุงที่ต้องใช้ความร้อนพิเศษมากกว่าถุงพลาสติกทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นใบรับประกันค่ะ ของทางร้านค่ะ ถ้าไงรบกวนเก็บไว้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาส่วนนี้จะเป็นการ packing ทั้งหมด ตรงนี้เราขออนุญาตใช้กล่องตัวนี้นะคะ เป็นกล่องที่ทำส่งออกเมื่อสมัย 17 ปีที่แล้วละ ดังนิดนึงนะคะตอนนี้ เราจะไม่ใช้กล่องไปรษณีย์นะคะ เพราะว่ากล่องไปรษณีย์ใครๆก็มีได้นะคะ แต่กล่องแบบนี้มันต้องสั่งด้วยจำนวน ทั้งไดคัตทั้งการพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะ เรียบร้อยแล้วน้องเขาจะมีการเซ็นกับชื่อกำกับอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการเซ็นชื่อกำกับอีกครั้งที่2นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ